สวัสดีครับ หลังจากที่พวกผมเดินทางกลับไปเสียหลายวันนะฮะ วันนี้ได้เดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารมาถึงจังหวัดพิษณุโลก ผมได้นำองค์หลวงพ่อทันใจนะครับ ที่วันก่อนใช้เวลาปั้นในใช้เวลา1วันนะครับ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว พระพักตร์ท่านสวยมาก ครับ วันนี้ขอนำองค์พระที่ใช้เวลาปั้น1วันนะครับ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวไทยพุทธที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แต่ยังไม่ได้ลงสี พระพักตร์ท่านสวยมาก พระพักตร์ท่านสวยมาก และก็พระพักตร์ยิ้มนะฮะ ครับผมเสร็จแล้วผมก็จะทำ YouTube ส่งไปให้องค์กรชาวพุทธ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อกี้เราได้ดูพระพักตร์ด้านหน้านะฮะ วันนี้ผมจะจับภาพด้านหลังให้ชมครับ เป็นหลวงพ่อทันใจปูนปั้นนะครับ ก็องค์ใหญ่ทีเดียวนะฮะ แล้วก็ส่วนเศียรท่านก็เป็นก้นหอย ส่วนฉัตรก็เป็นรูปพระเพลิงนะครับ ลักษณะขององค์พระคือเป็นอ๋อครับ ก็สมบูรณ์นะครับ ยังเหลือลงสีครับ สมบูรณ์มากยังเหลือลงสีครับ แล้วก็ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ เป็นภูเขาสลับกับสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนก็มีทุเรียนมีมะม่วงมีมะพร้าวนะครับ ควบคู่กันไป ครูบาปัญญานุภาพท่านได้ออกจากอำเภอแม่สะเรียงนะครับ บ้านแม่ต๊อบเหนือ มาจำพรรษาอยู่ณที่นี่ คือถ้ำพระพ่อขุนผาเมืองจังหวัดพิษณุโลก อยู่รอยต่อระหว่างจังหวัดพิษณุโลกกับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครับ องค์พระพักตร์ท่านสวยมาก ผมยังประทับใจฮะ วันนั้นที่ฝนก็ตกนะครับ ผมเป็นคนทำนั่งร้าน เพราะว่าตอนที่มาก็เรียนถามท่านเจ้าของสถานที่ว่าเรียบร้อยยัง บอกว่าเรียบร้อยหมดแล้ว ให้มาถึงก็ต้องมานั่งทำนั่งร้านให้นะครับ วันนี้ผมได้กลับมากราบท่านอีกครั้งหนึ่งก็ ขอนำภาพขององค์ท่านที่สวยงามนี้ ให้พี่น้องชาวไทยได้เคารพบูชา ครับ เรามีจิตศรัทธาในคำสอนในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีความตั้งมั่น ที่จะให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติที่ยั่งยืน มีอายุตราบเท่านานแสนนาน ใครที่หวังจะมาทำลาย เราจะไม่ยอมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ครับ ขอผมเอาบรรยากาศมาให้ดูนิดนึง ตอนนี้ย่างเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พอพ.TV.